วิธีการสร้างผู้ติดตามใน TikTok นะคะ ประการแรกอาจารย์จะต้องบอกนักเรียนก่อนเลยนะคะ ห้ามทำคลิปติดตามมาติดตามกลับที่เขาทำกันเยอะแยะนั่นนะคะ ห้ามทำเพราะว่า TikTok ชอบให้เรามีผู้ติดตามอย่างธรรมชาติเป็นออร์แกนิกนะคะ ไม่งั้นเราจะโดนแบนแล้วช่องเราจะโดนลดค่าการมองเห็นทำให้มีผู้ติดตามลดลงนะคะ แล้วก็ประการที่ 2 ห้ามซื้อผู้ติดตามนอก TikTok ที่เขาขายทั่วไปนะคะ จะโดนแบนเช่นกันและช่องอาจถูกปิดได้ ให้ซื้อโปรโมทจาก TikTok โดยตรงนะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ หลักร้อยนะคะ ประการที่ 3 นะคะ อันนี้สำคัญมากเป็น keyword แพงมากนะคะ ถ้าเราอยากให้คนติดตามเรา คลิปที่เราทำออกไปนั้นต้องเป็นประโยชน์กับเขานะคะ ไม่ใช่มาเล่าเรื่องของตนเองอะไรก็ไม่รู้ที่เขาไม่อยากฟังปัญหาของตนเองมาบ่นมาระบายอะไรไม่ได้นะคะ มันต้องเป็นเรื่องที่เขาดูแล้วเขาได้ประโยชน์ อย่างเช่นได้ความบันเทิงทำเป็นคลิปร้องเพลง คลิปการแสดงคลิปเต้น คลิปตลก ที่เขาดูแล้วสนุกสนาน พอได้ความบันเทิงแล้วเขาก็กดติดตามเรา หรือว่าได้ความรู้ เช่น การสอนวิธีการลงทุนในธุรกิจต่างๆนะคะ สอนการค้าขาย สอนการทำอาหาร สอนการแต่งหน้าแต่งตัวทำผม สอนเลือกเสื้อผ้า สอนการวางตัวในวงสังคม การหาแฟนนะคะทำอย่างไรให้ผู้ชายชอบผู้หญิงชอบ พอเขาได้ประโยชน์เขาก็ติดตามเรา หรือเป็นคลิปที่ปลอบประโลมใจคนอื่นที่เขาดูแล้วเขากำลังเครียดอยู่แล้วหายเครียด คลิปที่ให้ความรู้ ทางด้านปรัชญาธรรมะจิตวิทยาที่เขาเอาไปใช้แล้วเขามีความสุขมากขึ้นเขาก็ติดตามเรา หรือคลิปโหราศาสตร์ คลิปดวงที่ ดูดวงแล้วสบายใจเป็นคลิปที่ทายดี ถ้ามันทายร้ายนะคะ ก็ต้องบอกวิธีแก้ เพราะว่าบางทีดวงมีดวงไม่ดีได้นะคะ ต้องทายตรงๆแบบจริงใจกับเขานะคะ ไม่ใช่ดวงไม่ดีแล้วไปทายดีก็ไม่ได้นะคะ ทายตรงๆแล้วก็บอกวิธีแก้ เพราะเขารู้ว่าเราจริงใจ เขาก็จะติดตามเราค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคลิปที่คนชอบมากคือคลิปเลขเด็ดนะคะ ห้ามใช้คำว่าหวยเป็นเด็ดขาดนะคะ จะโดนแบนทันทีเพราะมันผิดกฎหมาย อย่าไปทำคลิปที่ใบ้หวยฮานอย หวยลาวหวยเวียดนามที่ไม่ใช่ของรัฐบาลไทยนะคะ ให้ทำแต่ของรัฐบาลใช้และใช้คำว่าเลขเด็ดหรือเลขนำโชค ห้ามใช้คำว่าหวย ต้องเป็นเลขเด็ดที่ออกวันที่ 1 16 หรือว่าในเดือนมกราออกวันที่ 17 ในเดือนธันวาออก 30 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ตามปฏิทินนะคะที่มันเป็นของรัฐบาลไทยที่ถูกต้องก็จะไม่โดนแบน ถ้าเราใบ้ได้แม่นนะคะ คนจะติดตามเราเยอะมาก เยอะกว่าช่องอย่างอื่นทั้งหมดเลยนะคะ คนไทยชอบมากเรื่องนี้ อีกข้อหนึ่งที่อยากจะเตือนไว้คือพวกไพ่ต่างๆที่เราใช้ค่ะ โดยเฉพาะชุด Rider Waite อะค่ะมันมีรูปโป๊เช่นไพ่ Lover ไพ่ The Sun ไพ่ Devil ไพ่ The Star ไพ่ Judgment อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ควรจะเอาสติกเกอร์แปะตรงที่จุดโป๊เอาไว้ไม่งั้นจะโดนแบนเพราะอาจารย์เคยโดนมาแล้ว ต้องแก้อยู่ตั้งนานกว่าจะคืนได้นะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากตัดปัญหาเอาไพ่อย่างอื่นไปเลยที่ไม่ใช่ไพ่ Rider Waite นะคะ ไพ่แมวก็ได้อาจารย์ใช้ไพ่แมวอยู่นะคะ ก็มีคำแนะนำเท่านี้นะคะ เราต้องให้ในสิ่งที่เขาต้องการ เขาถึงจะติดตามเรา ต้องดูว่าคนกำลังต้องการอะไร เราให้สิ่งนั้นค่ะ